ร้านขนมปังไงเราไปตามรอยอีกรอบหนึ่งค่ะไปตามฝรั่งหล่อหุ่นแซบนะฮะเมื่อกี้ต้องมานี่ค่ะเพราะเมื่อเช้าเราแวะร้านนี้ไงเราก็แบบเดิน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 เพื่อจะไปอรุณสวัสดิ์คาเฟ่ใช่ไหมออกมาจาก Jeune hostel แล้วปรากฏว่าเจอฝรั่งหุ่นแซบหล่อมากตอนแรกเราไม่รู้หรอกเขาถอดเสื้อมาตรงนู้นน่ะไกลมากเลยยั่วเรามาแต่ไกลเลยปรากฏว่าไงรู้ป่ะเราก็แบบตั้งกล้องเลยนะเสี่ยงเอาแต่ฉันมั่นใจว่าฝรั่งต้องหุ่นดีไว้ก่อนไงปรากฏพอนางเดินมาใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆฉันกดแชะหนึ่งค่ะปรากฏมาดูทีหลังว้ายหล่อแล้วแต่ว่าหุ่นดีจริงค่ะหุ่นดีแต่ตอนนั้นก็ไม่กล้ามองนางนะเพราะกลัวนางจะแบบรู้ไงว่าเราคิดอะไรอยู่เพราะว่าปกติเราจะไม่ค่อยชอบผู้ชายอยู่แล้วใช่ไหมเป็นคนที่แบบไม่ใช่ชอบ LGBTQ ไม้ป่าเดียวกันอะไรประมาณนี้ปรากฏว่าก็เลยแบบ ก็นี่เป็นคนแรกค่ะที่ทำให้เรารู้สึกทำไมว่าคนคนนี้หล่อและหุ่นดีเอ๊ะเราเป็นอะไรไปเราต้องไปหาจิตแพทย์หรือเปล่าว่าเราผิดปกติใดๆนี่ค่ะ ซ้ายมือถนนสนามกีฬาเห็นไหมรถแดงๆเลี้ยวไปอ่ะ นะฮะ แล้วก็เดินไปแล้วก็จะไปหาอรุณสวัสดิ์คาเฟ่ไงก็ไปออกบขสเอาดูรถจะเฉียวเอาทุกคนจ๋า นะฮะ รถจะเฉียวต้องระวังค่ะ ต้องดูตาม้าตาเรือนะฮะเพราะว่าเราเดินเราเห็นใช่ไหม ผู้ชายอ่ะถอดเสื้อมาเมื่อเช้าอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูไปตามรอยทุกคนพยายามเลื่อน หาคลิปเอาเองนะฮะเราถ่ายไว้เป็นคลิปค่ะอันนี้ก็คือ ก็เอามาฝากเป็นอาหารตาเพราะว่าอะไรรู้ไหมเรามีเจตนาเพื่อจะแบบว่าให้ทุกคนเนี่ยมีความสำเริงสำราญว่ามาพักที่เชียงใหม่เนี่ยมีแต่สิ่งดีๆไปไหนก็เจอแต่สิ่งดีๆอาหารอร่อยมาลงช่องนี้อะไรไม่ดีเราก็ไม่เอามาลงค่ะทุกคนจ๋าร้านไหนดีก็ต้องได้ลงค่ะโรงแรมไหนดีที่พักไหนดีทุกคนต้องตามรอยทุกคนอย่างนี้ค่ะเลี้ยวถนนเนี่ยค่ะเมื่อเช้าที่เราเจอทุกคน เจอฝรั่งหุ่นแซบหน้าตาดีหล่อกว่าเคนธีรเดชหล่อกว่าณเดชน์วงพัวพันธ์หล่อกว่าทุกคนในโลกล่าทุกคนจ๋านี่ค่ะ เลี้ยวมาอย่างนี้นะคะเมื่อเช้าคนแล้วเราก็โดน ไปทางนู้นค่ะ เราเข้าเลนนู้นค่ะ เราหักพวงมาลัยอุ้ยสวยจะทำเป็นร้องไห้นี่ค่ะเราก็เดินชิดซ้ายถูกปะ เดี๋ยวเราจะดูเราจำได้แม่นเลยประทับใจมาก นี่ค่ะประมาณนี้ทุกคนเนี่ยค่ะเราเข้าไปเลนนี้นะเมื่อเช้าใช่ปะแล้วเราก็เห็นนางโผล่มาถอดเสื้อตรงนั้นนะฮะ มาแบบว่า พิสูจน์หลักฐานกันฮะทุกคนเห็นไหมตรงนี้เราย้อนรอย นางมาจากไหนเราก็สันนิษฐานว่านางน่าจะมาจากเพราะตรงนั้นมันเป็นสนามกีฬาเทศบาลเมืองหัด เชียงใหม่อันนี้วัดเชียงยืนค่ะทุกคน ใครมาทำบุญมาวัดที่เชียงใหม่ก็ทำบุญนะให้5 บาท10 บาทเห็นคนที่แบบอยู่ข้างถนนนะเขาขอเขาแบบ อย่าไปว่าเขา มีน้ำใจก็ทำบุญให้เขาสักคนละ5 บาท10 บาทนะฮะอย่าไปงกค่ะนี่ฮะเขาเดินสวนกับเราตรงนี้แถวๆนี้เลย เขาต้องมาจากสนามเห็นไหมสนามกีฬาของเชียงใหม่เขาจะเป็นยอดแบบล้านนา นะฮะทุกคนนี่ฮะตรงนี้เลย เดี๋ยวเราต้องเดินอีกเขาน่าจะออกมาจากสนามกีฬาวันนี้เราจะเข้าไปสนามกีฬาอย่างน้อยก็พาทุกคนมาชมสนามกีฬาเทศบาลอุ้ยหมาน่ารักจังเลยพันธุ์อะไรอ่ะ นี่ศาลเจ้าพ่อเชียงยืนสาธุนะครับทุกคนอ่ะเราเดินตรงไปสนามกีฬาเผื่อเขาจะมาอีกรอบนึงไงเช้าเย็นนะฮะทุกคน อุ้ยต้นจำปีทุกคน ต้นจำปี อ้าวแล้วนี่ต้นอะไรอ่ะ ใบแข็งแรงสวยจัง อุ้ยเราเจอต้นไอ้นี้ทุกคนสวยมากเลยเจ้าของอยู่ไหนขอสักช่อไปปลูก อุ้ยมีลำธารใสสง่าทุกคนดูสิ โอ้ย สวยมากทุกคนนี่ฮะ ลำธารสวยมากนะนี่ฮะ สนามกีฬานครพิงค์เชียงใหม่ทุกคนไป เราไปดูกันนะฮะว่าฝรั่งหล่ออยู่ตรงนั้นไหมก็ไม่ไกลจาก Jeune hostel ใครมาเชียงใหม่นะมาพักแถวช้างเผือกนะฮะก็จะได้แบบลิ้มรสแบบความแซ่บอาหารอร่อยมากนะฮะจะบอกให้แถวนี้อ่ะ เมื่อเช้าเนี่ยเราเลี้ยวซ้ายทุกคนเพื่อจะไป คาเฟ่อรุณสวัสดิ์คาเฟ่แล้วก็เจอ นะฮะแต่เราสันนิษฐานว่าฝรั่งเนี่ยจะต้องเดินออกมาจากซอกเนี่ยฮะประตูสนามกีฬาเทศบาลเมืองเชียงใหม่ทุกคนเราก็เลยมาตามดูฮะ เผื่อโชคดีพรหมลิขิตบันดาลชักพานี่ฮะไก่ทอดหาดใหญ่ไม่รู้ของแท้หรือของปลอมถ้าของแท้จะต้องมีหอมหอมทอดโรยบนข้าวเหนียวเคี่ยวงานุ่มๆแล้วก็ไก่ต้องเนื้อนุ่มนะแช่นมด้วยนะแล้วก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดอะไรของเขาไปแต่ต้องมีหอมฮะหอมทอดนะถ้าไม่มีแสดงว่าของปลอมฮะทุกคน มีขาหมูด้วยเหรอ ของโปรดของเรา กินร้านนี้บ่อ เนี่ยเราถามคนว่าทางนี้ไปไหนเขาก็จะถามเราว่าจะไปไหนคะเอาเขาฉันถามเธอว่าไปไหน